ทำวาฟเฟิล ทำโดนัทนะแบบพอนเดลิง เครื่องทำวาฟเฟิลนะ เราทำเทริยากิ แบบหลุมเล็ก เครปนะ แบบแบบใช้แก๊สเนี่ยหัวแก๊สนี่ ที่ซีลแก้ว เนี่ย เตาย่างบาร์บีคิวนะ หมูปิ้งก็ได้เนี่ย นี่นะ เตาแบบสองเตานะนี่เป็นแบบสองเตา นี่เตาแก๊สย่าง สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับช่องเทรดเดอร์สายแดกครับผมวันนี้เราจะพาไปนี่ครับเป็นแบบติดแอร์ด้วย ว่ามีมีสินค้ามากมายทั้งของไทยของต่างต่างประเทศนะเดี๋ยวไปดูว่าเป็นไงบ้างปะเราไปดูกัน ไปเลยครับไปเลย น่าสนใจ ไปเลยไปเลยลุยไปเลยครับ โกโฮเซล นะ มันเปิดใหม่ครับอยู่แถวเส้นศรีนครินทร์ เดี๋ยวไปดูว่าข้างในเป็นไง มีเครื่องครัวมีทุกอย่างนะอุปกรณ์แพคเกจจิ้งนะ นะครับพวกบรรจุภัณฑ์ทั้งหลายแหล่นะ มีรูปแบบต่างๆมากมายเลย มีลำไยสีทอง สี่ร้อยเก้าบาท ผักอบแห้งนี้ สองร้อยเจ็ดสิบเก้ามีหลายราคาอันนี้เม็ดเล็กนะ แต่ข้างล่างนี่เม็ดใหญ่ เครื่องปรุงหล่อหอมกล้วย เห็ดหูหนู ผงกระชายก็มี แมงลัก ไข่ผัก หอมกระเทียมมีหมด โกโฮเซล มีหญ้าหวานด้วย ห้าสิบกรัมห้าสิบบาท ทะเลแห้งกุ้งแห้ง กระเพาะปลา เก้าร้อยหกห้า โคลักชีสนะมีมีทุกชีสเลยเนี่ย มีหลายราคาหลายเกรดมาเลือกได้เลยเนี่ย ตลอดแนวไปโน่นเลย ชีสแบบต่างๆ มอสซาเรลล่า ราคาเจ็ดร้อยห้าร้อยหกร้อย พันสองแล้วแต่เกรดนะ ชีสแผ่นก็มี อันนี้ขาหมูรมควัน ก็เป็นของประเทศสเปนเหรอ เป็นแฮมแบบหนึ่งครับ โลละพันสี่ห้าสิบ ชีสต่างๆ ในฝั่งนี้ก็มี ชีสแบบต่างๆ นี่เป็นแบบเชื้อราแต่ว่าลาลาดีไม่ใช่ลาเสีย เห็นไหม ของสเปนของฝรั่งเศส ของฮอลแลนด์ นี่มะกอก มะกอกไร้เมล็ด นี่ขานี้หกพันสองร้อยสิบบาท แฮม สารพัดไส้กรอกเลยนะ นี่ลูกชิ้นก็มีสองร้อยกว่าบาทสองร้อยเก้าเก้าโลนึง ชิ้นหมูมีหลายราคา เจ็ดเก้า นี่ร้อยสี่ห้า เสียบไม้แล้วก็มีนะ ย่างเลยเลย ชิ้นปลามีหมด หมูบด ร้อยสิบร้อยสิบห้าบาท ติ่มซำแช่แข็งนะ ขนมจีบพวกผ้าเก๋าต่างๆมีหลายราคาสองร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาท มีเก้าสิบบาทยังมีเลย มีหลายเกรด ซาลาเปา ยี่สิบลูกร้อยเก้าบาทลูกละห้าบาท อันนี้ลูกละหนึ่งห้าบาทนี้สามห้าลูก ร้อยห้าบาทเหมือนกัน ลูกละสามบาทนะ ลูกใหญ่แปดลูกแปดเก้าก็คือลูกละลูกละเก้าบาท แต่ไม่ลูกละเก้าบาท เป็นถุงทองไม่ต้องทำเองนะนี่มีบริการเสร็จแช่แข็งมาเลย ทอดขายได้ขุยปูก็มี ขุยกุ้งอันนี้ขุยกุ้งไม่ใช่ขุยปู ทอดมันกุ้ง ปอเปี๊ยะ ปลาป๊อป ทอดมันกุ้ง ราคา ร้อยกว่าบาท เฟรนช์ฟรายต่างๆนะ โอ้มาทอดขายกำไรอื้ออย่างเงี้ย เหมือนถูกจริงไงเฟรนช์ฟรายนะ ถุงเบลอสองร้อยกว่าบาทเอง นี่ มันหวานเบนิฮารุกะอันนี้อร่อยมากหวานเจี๊ยบเลย โลละสองร้อยสิบเก้าบาทมันญี่ปุ่นนะ มานำเข้าครับผม นี่มีอาร์ติโชกด้วย อาร์ติโชกเพื่อน สี่ร้อยสี่ร้อยสี่สี่ร้อยสี่ห้าบาท นะครับอาร์ติโชก baby carrot ร้อยห้าบาท Italian parsley rosemary ออริกาโนสดนะ อันนี้เป็นออริกาโนสดที่เรากินในพิซซ่าแหละ sweet basil ก็คือโหระพาบ้านเราแหละ เปปเปอร์มินต์ อะไรฮ่องกง ใหญ่มาก ทำวาฟเฟิล ทำโดนัทนะแบบพอนเดลิง อ่าสี่พันกว่า วาฟเฟิลไต้หวัน อ่าสองพันเก้าสี่สองพันสี่ สองพันสี่ว่าง่ายสองพันสามเก้าสิบ เครื่องทำวาฟเฟิลนะ ไฟฟ้า สองพันสามเก้าเราทำเทริยากิ สองพันหกเก้าสิบหลุมเล็ก สองเครปนะ แบบแบบใช้แก๊สเนี่ยหัวแก๊ส อันนี้สามพันสามเก้าสิบ นี่ ที่ซีลแก้ว อยากให้ร้านมีดูมีเกรดมีอะไรขึ้นมาปุ๊บก็เนี่ยฮะ สองพันเจ็ดเก้าสิบ เนี่ย เตาย่างบาร์บีคิวนะ หมูปิ้งก็ได้เนี่ย อันใหญ่อันนี้ราคา นี่สี่พันเก้าสี่ไปห้าพันแหละขาดสิบบาท ชาทอดมีสอง นี่นะ สองพันห้าเก้าสิบ ถ้าแบบสองเตานะนี่เป็นแบบสองเตา อันนี้ สามพันสามเก้าสิบนี่เตาแก๊สย่าง สองหัวเท่าไหร่เอ่ย สองพันสองสองพันหนึ่งเก้าสิบ